เป็นไงครับลากได้จริงๆครับ รถหนักเป็นตันนะครับ เดี๋ยวผมมาใช้ที่จับโทรศัพท์ของ Blisstech รุ่น D1 ตัวนี้นะครับในการทดสอบดึงรถคันนี้เลยนะครับ ทุกคนรู้ใช่ไหมครับว่ารถกระบะเนี่ยน้ำหนักหนักเป็นตันเลยนะครับ และในรถนะครับไม่มีใครอยู่เลยนะครับมาครับมาทดสอบกันเลยครับ เป็นไงครับลากได้จริงๆครับ รถหนักเป็นตันนะครับ Blisstech รุ่น D1 นะครับเขาสามารถลากรถได้แบบนี้เลยครับ เดี๋ยววันนี้ครับผมจะมาทดสอบขาดูดของที่จับโทรศัพท์รุ่น D1 กันนะครับว่าเขาจะดูดแน่นจริงหรือเปล่านะครับโดยการแปะไปกับประตูรถยนต์แบบนี้เลยนะครับนี่ครับและ เปิดปิดประตูแบบนี้ไปเลยครับ ยังไม่พอนะครับผมจะใช้โทรศัพท์ของผมเองนี่แหละติดไปแบบนี้เลยครับหนึ่งนะครับ และผมก็เปิดปิด เปิดปิดแน่นจริงๆครับและยังไม่พอนะครับผมจะเขย่าแบบนี้เลยครับ ไม่รู้ว่าจะแน่นจะหลุดออกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ครับผมเนี่ยแน่นจริงๆครับผม โอ้ย เหนื่อยแล้ว อ่ะดูเลยครับแน่นจริงๆครับและยังไม่พอนะครับเขายังสามารถปรับมุมได้360องศาตามทิศทางที่คุณต้องการได้ด้วยอีกครับ และดูนะครับพอผมถอดออกมาแล้วเนี่ย เขาไม่มีคราบกาวติดเลยครับ ใครนะครับที่อยากได้ที่จับโทรศัพท์ดีๆแบบนี้แข็งแรงแข็งแรงแบบนี้นะครับและรับประกัน2 ปีเต็มๆด้วยนะครับพิกัดนะครับตะกร้าเหลืองมุมซ้ายล่างนี้นะครับสามารถสั่งซื้อได้เลยครับ